ฮะ
อีตก
ขอโทษ
ไอ้โต๊ะ
เห็นว่าไอ้บอกว่าไอ้โต๊ด ห้อง ขอโทษแต่ห้องอยากเต้นอ่ะ เต้นได้ ห้อง หมาเต้นได้ ชาลาเล่ชาลาล่ากินมาม่าอยู่ในเซเว่น
โอ้โหวะ
ห้องไปแล้วแต่ห้องจะกินอ้าย ทำไม ห้องกินมาม่าอยู่หน้าเซเว่น แน่บ้า
อีห้อง
ขอโทษ ชาลาเล่ชาลาล่ากระดึงสิ กระดึงสิมาทำอะไร หยา โอ้ยเลยจะ
อีห้อง
ให้ผ่านได้อยู่ ขึ้นมาไง เออ ไปทางไหนอ่ะ อ๋อ แล้วก็ไปอาซีเขียวอีกเอ้าฮะ ไหน เหยียบแล้วเหรอ
ไออันสีเหลือง
ไปบ่ได้
นี่
อะไร
เนี่ย
มาปีกมาปีกของป่า เดิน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 
อีห้อง
ยังก็ ก็กระโดดอยู่ดีๆ ละ
โอ้ย อี
บิน ทาราเลโอ ทาราลา กินมาม่าอยู่นะสปีด ไปแล้วเด้อ โอ้ย ห้องห้องตก โอ้ย มันต้องดึงก่อน เจ้า อ่ะ ยังยืนตรงนี้ไม่ได้
โอ้ no อี
ทำไงดีอะ เออ เออ ไปบ่ได้
อีห้องห้ามกระโดดไประเบิด
ห้องห้องขอโทษ นี่ห้องห้องขึ้นตรงนี้เป็นนะ ห้องห้องไปแล้วเด้อ ห้องห้องไปแล้ว เออ ใครโดนอ่ะ ไม่มีค่ะ ไม่ ตรงนี้ ไปแล้วเลย ขอขยับตัวให้ก่อน ว้าว Amazing มาก ห้องห้องดีใจ โอ้ ห้องห้องชอบ มัน Amazing ไป โอ้ ห้องห้องมาแล้ว โอ้ my god ขึ้นไปดีกว่า ไปแล้วเด้อ ไปเลย ไปแล้วเด้อ ไปเลย ขอโทษ หมาไม่ได้ตั้งใจ ฮะ ห้องมาได้แล้ว อย่าดึงห้องห้อง ห้องดีใจ เพราะว่าห้องห้องบอกมีการบ้านห้อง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  ห้อง เฮ้ อุ๊บซี ฟื้นฟู ฟื้นฟู ใช่แล้วล่ะใช่ ทำไมมีแต่คนเลือกแกล้งอ้าย ใช่ใช่ฉันก็ไม่รู้ เนาะ ซื้อเยอะอยู่นะคะ ฉันอยากจะซื้อ ฉันหาเล่นไม่ได้ เออ ก็ต้องมาสลับเครื่องเล่นแล้วนะ อุ๊ย สวัสดี เออ เลย ก็จะมีคนแกล้งฉันน่ะ มีคนแกล้งฉันจริงๆ โอเคขอโทษนะ ยา
ฉันออกแล้วแต่
ไอ้ยา เต้นนี่ ไม่ตายแล้ว โอ้ ไอ้ตก ชาลาเล่ ฉันลืมไปเลย ตรงนี้ มันต้องลง เดิน
บาททก
ชาลาเล่ชาลาเล่กินไม่ถึงสิเมื่อไหร่ฉันจะผ่านอ่ะ สลับกันไหมฉันไม่อยากเป็นหมาแล้วอ่ะหงหง
ไม่
สลับเครื่องเล่นกัน
ไม่
ก็ขอฉันขอ มันไม่มีทางเลือกแล้วว่าฉันไปยืนบนสีอันนี้แล้วมีคนตกลงไปอ่ะ ฉันก็เลยต้อง จอด เล่นให้หน่อย มาจังแบบนี้สิ วี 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 ชาลาเล่ชาลาลากินมาม่าอยู่หน้าเซเว่นหุ่งหุ่งหุ่ง สัจจะพิงกันมา คงจะบ้ามีคำ ป้าป้านี่ครับ ให้เรา โอเค เดี๋ยวจะให้ไอ้ไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยไป ตรง ฉัน แล้วก็ เอาของฉันมา ดึง
หมาเห่า
Sorry ฉันวนมาตรงนี้นานมากเลย
ให้เอาสมุดคณิตให้ฉันหน่อย
ฮะ
นะเอาสมุดคณิตให้ฉันหน่อย
อะไร
จะเอาสมุดคณิตให้ฉันหน่อย เอาน้ำให้ฉันด้วย
เอาเองสิ เอา
อ่ะ เอาน้ำให้ฉันหน่อย
ก็ไปเอาเองสิ แล้วไข่กระโดดลงอ่ะ จะเลยจะ มาม่าอยู่หน้าเซเว่น อุ้ยเมื่อกี้ฉันเหลือก็ฉันเมื่อกี้ฉัน ทำแล้ว ไม่ ถ้าฉันดึง มันไม่ได้อ่ะ ไปเล่นแบบอื่นกันไหม เล่นแบบนี้แหละแต่ฉันอยากสลับอ่ะ ให้ไอ้เป็นหมาให้ฉันเป็นคน บอมบากูซินิคาโคดี ชุงชุง ชุง ชุงชุงชุง โอ้ชุง ชุง ชุง ชุงชุง ชุง ชุง เห็นแล้วว่า หรือ จะตบหน้าตัวเองแปะ กินไหมนมนะนมนะนมนะนม ไม่เอาจ้า นมนะนมนะ นมนะนมนะไม่เอาจ้า โอ้ จ้า กินไหมนมนะนมนะนม ไม่เอาจ้า นมนะ
เดี๋ยวเนี่ยครับป๋า
อะไร
แหมละ
แค่จะวางโทรศัพท์ กินไหมนมนะนมนะ
ตอนนั้นมันลังเล็กทุกแตกนะพี่ตา อันเนี้ยมีลังทุกอ่ะเอาก็มีบนหน่อย ลังมาลังพี่ ทั้งหนึ่งลังด่ะ
Yes ผ่านสักที
ผ่านสักที
พวกป๋า
ละ
โอ้ยฉันอยากเล่นแบบคนอ้วนบ้างอ่ะ กินไหมนมนะนมนะนมนะนม What จะมึงเห็นว่ามันมีปลอกคอด้วย แล้วก็มีเสื้อหมาด้วย ฮัทแห่ง มันไม่ใช่เสื้อหมา มันคือ
มันคือปีกผีเสื้อ
ผมฉัน <laughs> เอาไออยู่ไหนอะ <laughs> ยังไม่นมนะ ยังไม่เอาจ้า
จะได้หงอก็ตรงนี้
ก็ขอตัวลาก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ไม่มีท่า
ต้องไปกดชั้นสองเนี่ยก็มา
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ